สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะต่ายจะชวนทุกคนมาเก็บกองปุ๋ยกันค่ะ เป็นกองปุ๋ยที่ต่ายทำจากหญ้าสดพืชสดนะคะ ก็ที่ได้ทำไว้ในถุงปุ๋ยแล้วก็ในตะกร้านะคะนำมาตากแดดเกลี่ยเกลี่ยจนแห้งหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราได้กองปุ๋ยแห้งๆแบบนี้นะคะ มาเก็บไว้ใช้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ทุกคนก็เป็นกองปุ๋ยนะคะ ที่ต่ายได้ทำจากพวกพืชสดนะคะหญ้านะคะที่เกี่ยวบริเวณรอบๆสวนนะ มันก็จะมีบางส่วนที่ย่อยนะคะ และบางส่วนที่ไม่ย่อยแบบนี้นะ ไปสังเกตดูเนี่ยส่วนมากตัวที่ไม่ย่อยเนี่ยจะเป็นพวกก้านเขาค่ะ อันนี้ก็คือพวกก้านนะคะ พวกกิ่งก้านเนี่ยยังไม่ย่อยดีนะ ตัวนี้เนี่ยเราจะเก็บใส่ตะกร้าแล้วเอาหมักทำต่อก็ได้นะคะ เนี่ยแต่ก็จะแยกไว้ในตะกร้าก่อน นะคะ เวลาตักใส่ เวลาตักไปใช้เนี่ยก็จะได้ตักโดนแค่ตัวปุ๋ย จริงๆแล้วต่ายเอาปุ๋ยกองนี้ที่ต่ายทำในกระสอบปุ๋ยนะคะ มาตากเนี่ย น่าจะตากประมาณใช้เวลาประมาณเกือบๆหนึ่งอาทิตย์เลยค่ะ เพราะว่าที่บ้านนะคะ ฝนตกค่ะ บริเวณที่ตากตรงนี้คือโดนแดดจ้าเลยนะคะ ไม่มีหลังคามาปิดเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาฝนตกลงมาก็จะโดนน้ำฝนเต็มๆเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวต่ายก็จะเอาพวกเศษนี้ที่ไม่ย่อยดีเนี่ย เก็บออกนะ นี่ค่ะ ส่วนกองปุ๋ยที่เหลือเหล่านี้นะคะ ก็จะตักใส่กะละมัง ตักใส่ภาชนะเก็บไว้ ถ้าใครมีถุงปุ๋ยเยอะนะ เก็บไว้ในถุงปุ๋ยก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะตักใส่กะละมังไว้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่นานก็จะได้นำไปใช้แล้ว ต่ายก็รอจังหวะอยู่ว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่จะแห้งนะคะ เพราะว่าต่ายจะนำพวกปุ๋ยหมักเนี่ยไปใส่ในต้นมะระค่ะ ต้นมะระของต่ายนะคะ หลังจากที่ได้บำรุงไปแล้วเนาะ ก็ปรากฏว่าโอเคเลยนะ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ อ่า ปุ๋ยหมักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักในตะกร้าหรือในถุงปุ๋ยนะคะ ที่เราทำเนี่ย ควรจะนำมาตากให้แห้งก่อนนำไปใช้นะคะ นี่ค่ะทุกคนดูสิ จากหญ้าสดนะคะ จากพืชสดนะ นี่ สิ่งที่เราคิดว่าไม่เป็นประโยชน์นะคะ สุดท้ายแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นปุ๋ยบำรุงพืชผักได้นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ อยากจะเชิญชวนนะคะ ใครมีหญ้าสด ใครมีใบไม้แห้งนะ ก็สามารถนำมาทำปุ๋ยหมักได้ค่ะ แล้วพอเราทำได้ใช้แบบนี้นะคะ เราจะรู้สึก เรา เราจะรู้สึกเลยค่ะว่า พวกหญ้าสด พวกเศษพืชที่เลื้อยๆที่เราไม่ต้องการ หรือใบไม้แห้งเนี่ย เขาก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ นี่ต้องตากให้แห้งแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แห้งจริงนะ ไม่มีติดมือเลยค่ะ แห้งสนิทนะคะ นี่ไม่มีติดมือเลยค่ะ แห้งแบบนี้เลยนะ ก่อนนำไปใช้นะคะทุกคน แล้วตอนแรกที่ต่ายนำกองปุ๋ยมาเทนะคะ ปรากฏว่าเจอกิ้งกือ เจอแบบสิ่งมีชีวิตต่างๆ แมลงต่างๆนะคะ เพียบเลยค่ะ แต่พอเรามาตากแดดแบบนี้แล้วเนี่ย ความร้อนก็จะช่วยขับไล่พวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ กิ้งกือหรือแมลงต่างๆออกไปเองค่ะ นี่นะคะ ช่วยลดต้นทุนด้วยเนาะได้เต็มหนึ่งกะละมังเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นปุ๋ยหมักนะคะ จากพืชสดนะคะ และจากพวกหญ้านะคะ ต่างๆที่ต่ายได้ทำลงในถุงปุ๋ย แล้วก็ทำหมักในตะกร้านะคะ ได้ออกมาเต็มๆสองอันแบบนี้เลยนะคะ ต่ายก็จะมีปุ๋ยไว้ใช้ช่วยลดต้นทุนนะคะ ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยคอกมาหมักนะคะ ได้ตัวนี้ ตัวนี้คือเราผ่านการหมักมาแล้วนะคะ ตัวนี้สามารถนำไปใช้ได้เลย รากพืชสามารถดูดซึมสารอาหารจากปุ๋ยตัวนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องผ่านการหมักอีกแล้วเนาะเพียงแค่ก่อนนำไปใช้เราต้องตากให้แห้งเท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะ ประโยชน์ดีๆแบบนี้นะคะ ทางทำจากวัสดุที่เราหาได้ง่ายๆจากในบ้านเรานะคะ แต่ว่าข้อเสียของเขานะคะ ก็คือใช้ระยะเวลานานในการหมักเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาเนาะ แล้วก็มีพวกตะกร้าหรือกระสอบปุ๋ยเหลือใช้นะคะ เราหมักลืมทิ้งไว้ไปเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักก็จะได้ปุ๋ยมาใช้ช่วยลดต้นทุนค่ะโอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ แต่ก็จะยกปุ๋ยเข้าร่มนะคะ เดี๋ยวฝนตกมาอีกเปียกอีกนะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ